มูลนิธิของคนจีนที่นี่ก็เข้มแข็งครับ เรียกว่าช่วยรัฐได้มาก คนเหล่านี้ก็น่าประทับใจที่เขามีจิตอาสาจริงๆ ผมก็ขอถือโอกาส ฝากข้อสังเกต แล้วก็คิดว่าข้อสังเกตนี้พี่น้องไลออนที่มาจากภาคอื่นๆ ก็คงจะนำไปทบทวนนะครับ เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับไลออนของเรามากขึ้นขอขอบพระคุณครับ ผมขอเปิดการประชุมใหญ่ครับ สวัสดีครับ
มอบเสียงปรบมือดังๆนะครับ นี่คือ พรอันประเสริฐครับที่ท่านอดีตนายกรัฐมนตรีท่านชวน หลีกภัย ได้มอบให้กับพวกเราไลออนส์ทุกท่านครับจะได้ขออนุญาตเรียนเชิญท่าน อย่างที่นั่งรับรองนะครับ มวลสมาชิกไลออนส์ที่เคารพทุกท่านครับ ในปีนี้ครับเมื่อสักครู่ท่านประธานในพิธีท่านชวน หลีกภัยได้นำเรียนทุกท่านแล้วนะครับว่าท่านเติบโตขึ้นมาจากบ้านหลังเล็กๆนะครับ การแสดงในวันนี้ในช่วงพิธีเปิดครับเราขออนุญาตที่จะเติมเต็มความรู้สึกนั้นสิ่งสำคัญครับไลออนส์ไทยทุกๆคนมาจากทุกพื้นที่เราเปรียบเสมือนเป็นรากแก้วอันสำคัญ ที่จะทำให้ไลออนส์ไทยได้เติบโตสมกับ mission 1.5 ดังที่ท่านอดีตนายกรัฐสากล